สวัสดีครับ วันนี้จะสาธิตการชง ชาผูเออร์ แบบพื้นฐานนะฮะก็เป็นที่ รู้กันในคนกลุ่มไม่มากถึงคุณประโยชน์ของชาผูเออร์นะฮะ เนื่องจากเป็นชาที่มีราคาค่อนข้างสูงมีวัฒนธรรมการกินที่ยาวนาน นะ จนได้รับขนานนามว่าเป็นชาอันดับหนึ่ง ของโลกเป็นชาที่ดีที่สุดในโลกชนิดหนึ่งนะฮะชาผูเออร์เป็นชาหมักนะฮะ จนไม่เกิดจนสารที่ ไม่พึงประสงค์ นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคาเฟอีนเป็นต้นนะฮะไม่เหลือนะฮะ ในส่วนของ เด็กก็ดื่มได้นะฮะ แต่วันนี้จะสาธิตในกรณีของผู้ป่วยที่ต้องการดื่มในลักษณะของคนที่เป็นเบาหวานนะฮะ หรือความดันนะฮะ ชาผูเออร์นะฮะ เมื่อ ที่จะสาธิตวันนี้คือชาผูเออร์ V93 เป็นชาที่ได้รับรางวัลชาที่ดีที่สุดในโลกปี 1993 นะครับ ลักษณะของชาผูเออร์จะเป็นชาชนิดก้อนนะฮะ เป็นชาที่เขาหมักโดยการอัดเป็นก้อนจนแห้งจนแข็งเก็บไว้1ปีขึ้นไปนะจะหมักทิ้งไว้1ปีขึ้นไปนะฮะเมื่อเราแกะข้างในนะฮะเราก็จะพบว่าชาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นก้อนแข็ง นะฮะ และที่สำคัญมันก็จะมีใบรับรองอยู่ข้างในนี้นะในเนื้อชานะฮะ เมื่อชาไปถึงปั๊บ เราจะได้รับ สิ่งหนึ่งไปด้วยนั่นคือเหล็กแซะนะฮะ ให้เอาเหล็กแซะนะฮะแซะไปที่ก้อนชานะฮะค่อยๆแซะ นะแทงเข้าไปนะฮะ จนชาออกมาเป็นผงเป็นผงก่อนนะฮะ ค่อยๆแซะออกมาให้มันเป็นผงนะฮะ อย่างเงี้ย เราก็จะได้เป็นชาเป็นผงเรื่อยๆนะฮะจากนั้นเราก็หาขวดโหลนะฮะเอามาเก็บเทใส่เก็บเอาไว้นะฮะ เมื่อเราได้ชาที่เป็นผงแล้วนะฮะจากนั้น เราก็เตรียมน้ำร้อน100องศาเซลเซียสนะฮะ ให้ใช้ชานะฮะ ประมาณ3หยิบมือ นะฮะ ใส่ลง ในอุปกรณ์ชงชาที่เราเตรียมเอาไว้นะฮะ ประมาณ3หยิบมือนะฮะ อุปกรณ์ชง ในอุปกรณ์ชงชาที่เราเตรียมเอาไว้ นะฮะ เมื่อน้ำร้อน100องศาได้แล้วนะครับให้เท น้ำร้อนลงไป นะฮะพอท่วม นะฮะ จากนั้นให้รินทิ้ง นะฮะ ให้รินทิ้งนะฮะเราสามารถใช้อุปกรณ์ชงชาที่มีอยู่นะฮะก่อนได้นะฮะ รินทิ้งทั้งหมด2ครั้งนะฮะ แช่นะฮะนับ1ถึง10แล้วก็กดทิ้งรินทิ้งนะฮะอันนี้เราก็ ไม่ต้องไปเสียดายครับ ไม่ต้องเสียดาย อันนี้เททิ้งเราสามารถใช้อุปกรณ์ชงชา แบบไหนก็ได้นะครับ จากนั้นเมื่อเราทิ้ง2น้ำแล้วเราก็เติมน้ำร้อนเข้าไป ในชาและแช่ทิ้งเอาไว้ ให้นับในใจเลยนะครับ1ถึง15นะถ้าชอบเข้มข้นก็1ถึง20หรือ1ถึง30ก็แล้วแต่เรานะครับ เราก็นับในใจนะครับ เมื่อได้ที่แล้วนะฮะเรา ก็จะทำการรินชานะฮะเพื่อดื่มนะฮะ ชาผูเออร์เป็นชาชนิดชาดำนะฮะ จะมีน้ำสีดำถ้าเราแช่นานน้ำก็จะดำนะครับในกรณีที่ดื่มเพื่อเป็นการบำบัดนะฮะแนะนำให้ดื่มหลังอาหาร นะฮะ15 นาที นะฮะแล้วก็ ดื่มแทนน้ำนะฮะ ให้ดื่มแบบเข้มข้นนะครับหลังอาหารนะฮะแช่ไว้ประมาณ30 นาที นะฮะ แล้วก็ดื่มหลังอาหารจากนั้นนะฮะเราสามารถดื่มได้ทั้งวันนะฮะโดยไม่ต้องแช่นานนะครับประมาณ 10-15 นาทีแล้วก็ดื่มได้ทั้งวันนะฮะชาผูเออร์จะไม่มีรสฝาด นะฮะไม่มีรสขมนะฮะจะดื่มง่ายนะฮะเป็นชาที่ดื่มง่ายมากนะฮะ รสชาติดีนะฮะ ช่วยในเรื่องของกลิ่นปากนะฮะ ด้วยนะฮะถ้าใครดื่มชาผูเออร์เป็นประจำนะฮะ จะไม่มีกลิ่นปากนะฮะ คุณสมบัติมากมายนะฮะของชาผูเออร์ซึ่งเราจะได้รับเอกสารชิ้นนี้ไปด้วยนะฮะหลังจากที่ได้รับตัวสินค้าไปนะฮะจะมีอุปกรณ์แล้วก็เอกสารวิธีการชงชานะฮะ สามารถกินไปได้ชงไปเรื่อยๆเนี่ยประมาณ 8-9 ครั้งนะฮะเราสามารถใช้อุปกรณ์ชงชาที่มีอยู่นะฮะ ได้นะครับแต่อยากให้เป็นการกรองออกนะครับ ในเรื่องของเศษฝุ่นเศษอะไรด้วยนะครับส่วนอุปกรณ์ที่เป็นกานะครับก็สามารถจะมีกาอยู่หลายขนาดนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ชงชาที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วก็ปลอดภัยนะครับ ถ้าซื้อ ทั่วไปมันความปลอดภัยจะต่ำนะฮะแต่นี่คือ 1 ไม่เป็นสนิม 2 ได้การรับรองนะฮะอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตนะฮะ ไม่ก่อให้เกิดสารละลายหรือสารอันตรายต่างๆที่ทำให้ มีผลต่อสุขภาพนะครับ สามารถ ตรวจสอบสั่งซื้อได้นะฮะตามร้านขายชานะฮะหรือสั่งซื้อได้ที่ กลุ่มอโรคยานะฮะหรือเว็บไซต์กายสิทธิ์หรือสั่งซื้อได้ที่นี่นะครับ หรือตามบูธงานต่างๆที่ทางต้าอี้นะฮะ ออกงานนะครับ ชาฝูเออร์นะครับ ถ้าเรากินให้ถูกเราจะได้รับคุณประโยชน์มากมายเนื่องจากเป็นชาที่จัดเป็นหนึ่งใน ยาอายุวัฒนะและก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับขึ้นทะเบียนเป็นโบราณวัตถุของประเทศจีนด้วยนะครับ ประโยชน์ของการดื่มชานะฮะ ฝูเออร์นะฮะดื่มเพื่อสุขภาพช่วยอะไรบ้างจะช่วยปรับสมดุลน้ำตาลในเลือดนะครับควบคุมความดันโลหิตนะครับลดระดับไขมันนะฮะช่วยย่อยอาหาร นะฮะ ต่อต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันแบคทีเรียในช่องปาก ช่วยละลายสารพิษในร่างกาย แล้วก็ เรื่องของการอาการเมานะฮะแพ้ต่างๆนะฮะ ที่สำคัญนะครับจะทำให้ชุ่มคอ นะฮะ อันนี้เป็นวิธีการชงแบบง่ายๆแบบพื้นฐานนะถ้าหากยังไม่เข้าใจหรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถ สอบถามมาได้นะครับที่ 0878610008 นะครับ ยินดีที่จะให้ ตอบคำถามนะฮะ ในเรื่องของชาผูเออร์ นะฮะ ได้ตลอดนะครับ สำหรับ คลิปรายการนี้นะฮะ เราทำขึ้นมาในระยะสั้นๆนะฮะเพื่อทำความเข้าใจง่ายนะครับหากมีข้อข้องใจก็โทรมาได้นะครับ 0878610008 นะฮะ หรือจะติดต่อสั่งซื้อหรือสอบถามได้นะครับตลอดนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามในคลิปวิดีโอนี้หวังว่าคลิปต่อไปนะครับผมจะทำให้มันดีกว่านี้แล้วก็ให้เข้าใจมากกว่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ